สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผมแอดมินช่องเพชรเบรลนะฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ เท่าไหร่วันที่หนึ่งนะครับธันวาคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ ช่วงเช้าตรู่นะฮะเรามาอยู่กันที่สถานีศาลายานะครับผมมีขบวนรถเข้าพอดีเลยนะฮะ เป็นขบวนแปดสี่นะครับผม รถด่วนขบวนที่แปดสิบสี่นะครับ แปดสิบสี่จาก สถานีตรังนะครับไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ได้ คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์ห้านะครับ อ่ะอีก อีกชานชาลาหนึ่งนะฮะจะมีรถสินค้าวิ่งผ่านนะครับ อ่าไม่แน่ใจว่าขบวนอะไรนะฮะ อ่า รถด่วนขบวนแปดสิบสี่นะครับจากตรัง อ่าเดี๋ยวมาถ่ายรถสินค้ากันดีกว่านะครับ อ่าไม่แน่ใจขบวนอะไรนะฮะ อันต้อม สี่สี่สองศูนย์ โอ้ ตู้สีสวยมากเลยนะฮะโอ้สีชมพูเลยนะ นะครับรถสินค้านะฮะอันนี้ไม่ทราบจริงขบวนอะไรนะฮะ อ่า จะไปฝั่งกาญหรือลงใต้ก็ไม่รู้นะครับ อ่าชานชาลาที่หนึ่งนะฮะ คิว ซี ห้าสองศูนย์ห้า รถด่วนที่แปดสิบสี่นะฮะจากตรังนะครับ อ่า ตัวนอนชั้นหนึ่งแล้วก็รถนอนแดวูนะฮะ อ่า ก็วันนี้มีรถ สามขบวนนะฮะ งดเดินนะครับ อ่า ขาขาขาล่องกรุงเทพนะฮะ ก็มีหนึ่งเจ็ดสองนะครับ สามแปดสี่หก แล้วก็ขบวนสามสองนะฮะ งดเดินเพราะว่าน้ำท่วมนะฮะ อ่า ส่วนหนึ่งเจ็ดศูนย์เดินตั้งแต่พัทลุงนะครับ อ่า บรรยากาศเช้าตรู่นะฮะ อ่า หก ประมาณหกโมงยี่สิบหกนะฮะ เวลานี้นะครับผม นะ มีหมอกจางๆ จางมากเลย อ่า เช้าตรู่ ท้องฟ้าสีสวยนะครับเนี่ย โอ้โห อ่า ก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ นะ ผมต้องใส่เสื้อกันหนาวเลยปกติ ผมคนขี้ร้อนนะฮะ นี่แหละ ก็ขบวนแปดสี่จอดรอเวลาออกนะฮะ แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที อีกสามนาทีนะ อ่า แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะฮะ ปล่อยขบวนรถด่วนที่แปดสิบสี่นะฮะ ไปทาง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ จอดอีกทีก็สถานีบางบำรุนะครับผม อันนี้เป็น ตู้ผู้พิการนะฮะ ก็จะเป็นที่นั่งสองแล้วก็หนึ่งนะฮะ นั่งสบายครับตู้นี้ผมเคยนั่งแต่ไม่เคยรีวิวนะฮะ เคยนั่งตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ อ่า ตั้ง ตั้งแต่สมัยด่วนนครพิงค์อ่ะ มีตู้เสบียงนะฮะ ผมนั่งขบวนแปดหกมานะฮะ เหมือนมีตู้นอนเสริมตู้แอร์สองตู้นะ พ่วงมาสิบห้าคันนะครับ ท้องฟ้าสีสวยมาก นี่นะฮะ ขบวนแปดสี่นะครับ รถด่วนตรังนะฮะ ออกศาลายานะฮะ วิวอย่างสวยนะฮะ ดูมีนกด้วยนะฮะ บรรยากาศชานเมืองช่วงเช้าๆ อ่า หกนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะฮะ เป็นขบวนรถ ชานเมืองนะครับผม นะ ขบวนที่สามห้าสองนะครับ ราชบุรีธนบุรีนะฮะ อันต้อมเครื่องแคทนะครับ สี่สี่หนึ่งศูนย์ โอ้ อ๋อ มันสั้นนะฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานีศาลายา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและ
นะปล่อยขบวนสามห้าสองนะฮะ ออกสถานีศาลายา
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีศาลายาไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลาธรรมศพเป็นสถานีถัดไปค่ะ
โอ้ ออกตัวนึกว่ารถไฟ เอ็ม อาร์ ที นะฮะ อ่า หลังๆมานี่ผมค้นพบอย่างหนึ่งนะฮะว่าผมไม่ชอบ รถดีเซลรางนะฮะ โดยเฉพาะดีเซลรางพัดลมนะฮะ ผมเสียงมันดังมากเลยนะครับ อ่า ผมชอบรถนั่งรถธรรมดาแบบนี้นะฮะ พ่วงห้าตู้อย่างเงี้ยนะ โอ้ มันวิ่งไวดีฮะ แล้วก็ เสียงเครื่องไม่ดังนะครับ อ่ะ เดี๋ยวชานสองนะฮะ มีรถฟีดเดอร์นะฮะ ธนบุรีนครปฐมนะฮะ ขบวนหนึ่งหนึ่งสองสามจะเข้านะฮะ เป็นรถฟีดเดอร์นะฮะ รถพิเศษชานเมืองนะฮะ หนึ่งหนึ่งสองสามนะฮะ จากธนบุรี
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีศาลายา เป็นขบวนรถพิเศษชานเมือง เลขที่หนึ่งหนึ่งสองสามต้นทางจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีนครปฐม
โอ้โห ไม่มีคนนั่งเลยนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีศาลายา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟ
ที เอช เอ็น นะฮะ หนึ่งหนึ่ง สามห้า นะฮะ ปิดหลังนะครับผม
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีศาลายาไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวัดสุวรรณเป็นสถานีถัดไปค่ะ
หนึ่งหนึ่งสองสามนะฮะออกศาลายา อ่าจออีกทีวัดสุวรรณนะฮะ ค่าโดยสารตลอดเส้นทางนะฮะสี่สิบบาท โคตรจะแพงนะฮะ อ่าแล้วก็แจ้งเหตุวันนี้นะฮะ ก็ขบวนรถไฟที่หายไปนะฮะมีอยู่สามขบวนนะฮะ ก็ถ้านับไปกลับก็เป็นหกขบวนนะฮะก็เป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสองนะครับ อ่าสามหนึ่งสามสอง นะฮะแล้วก็ สามเจ็ดสามแปด สี่ห้าสี่หกนะฮะ อ่าก็สี่สี่ขบวนนั่นแหละนะแต่ก็นับเป็นสามเพราะไอ ไอสองขบวนนั้นมันมันพ่วงด้วยกันมานะฮะ ก็เนื่องจากน้ำท่วมนะฮะเดินรถ อ่า สุดแค่สถานีพัทลุงนะฮะก็ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหนึ่งเจ็ดศูนย์มันเดินได้นะ แต่สามสอง สามหนึ่งเดินไม่ได้ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ อ่าเจ็ดนาฬิกาแปดนาทีนะฮะ สถานีศาลายานะครับผม อ่าเป็นรถชานเมืองนะฮะ ขบวนสามห้าหกนะฮะอ่าสามห้าหกจาก ชุมทางหนองปลาดุกนะฮะ ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ นี่อีอีป้าเสื้อขาว
โปรดทราบที่นี่สถานีศาลายา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟได้
ยาไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลาธรรมศพเป็นสถานีถัดไปค่ะ
อืม ออกศาลายานะครับ รถชานเมืองที่สามห้าหก จากชุมทางหนองปลาดุกนะฮะ ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง วันอาทิตย์เย็นก็จะเข้าสุพรรณนะฮะส่วนวันจันทร์เช้าก็จะออกสุพรรณ วันนี้เจ็ดโมงแล้วยังหนาวอยู่เลยนะครับเนี่ย <laughs> ปรับตัวไม่ทันนะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะฮะ ขบวนรถนำเที่ยว ที่ เก้าศูนย์เก้า และ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะ กรุงเทพหัวลำโพง น้ำตกและสวนสนประดิพัทธ์นะฮะ อ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีคนถามนะว่าปีนี้ผมไม่ไปเขื่อนป่าสักเหรออะไรเงี้ยนะฮะ ก็จะบอกว่าผมจองไปแล้วนะฮะ ไอ้รอยัลบัสซัมนะฮะผมจองเรียบร้อยนะไปวันที่ยี่สิบสองธันวานะครับปลายเดือนนี้แหละ
ศาลายา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้อง
เก้าศูนย์เก้าและเก้าหนึ่งหนึ่งนะฮะเก้าหนึ่งหนึ่งจะอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้เก้าศูนย์เก้าอยู่ด้านหน้าโน้นนะฮะไปแยกกันที่ชุมทางหนองปลาดุกนะฮะ ก็ไอ้เก้าศูนย์เก้าก็จะถอดไปนะฮะ โอเคได้สัญญาณปล่อยแล้วนะครับ เที่ยวกันให้สนุกสนานนะฮะ กับ ไอ้เก้าไอ้เก้าหนึ่งหนึ่งตีกลับเป็นเก้าหนึ่งสองก็กลับถึงดึกอยู่นะทุ่มสองทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวรู้รู้สึกจะมีขบวน น่าจะสองห้าห้านะฮะ เข้าตาม เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะฮะแดดเริ่มออกแล้วแต่ก็ยังหนาวอยู่นะครับ สถานีศาลายานะครับ มี ผู้โดยสารนะฮะ มารอค่อนข้างเยอะนะฮะก็มีขบวนสี่สามกับสองห้าห้านะที่คนไปเดินทางเยอะนะ ส่วนจุดตัดตรงนั้นเป็น เอ่อถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ซุ้ม อะไรนะพุทธมณฑลสายสี่หรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็ แถวมอมหิดลนะครับผม มีผู้โดยสารรอเยอะเลย เนี่ยเห็นคนมาผิงแดดไหมครับเพราะว่ามันร้อนนะฮะไม่ใช่มันร้อนมันหนาว ศาลายา วัดสุวรรณนะฮะ ลงใต้นะครับ ส่วนศาลาธรรมศพก็เข้ากรุงเทพนะครับผม เดี๋ยวรอขบวนสองห้าห้านะฮะน่าจะเข้าก่อน สี่สามนะฮะ มาแล้วนะฮะ รถธรรมดาที่สองห้าห้านะฮะ สองห้าจากธนบุรี ไปทางสถานีหลังสวนจังหวัดชุมพร ย้อนแสงนิดนึงนะฮะมืด อันต้อมสี่สี่หนึ่งหนึ่ง
โปรดทราบที่นี่สถานีศาลายาขอแสดงขบวนรถโปรดสวม
อ่าอันต้อม สี่สี่หนึ่งหนึ่งนะฮะ
การรถไฟแห่ง
เครื่องเดิมฮิลสติ๊ก
ถ้ามีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ธนบุรีหลังสวนนะครับ อ่าเป็นรถธรรมดาที่วิ่งไกลที่สุดในปัจจุบันนี้นะฮะ โอเคปล่อยสองห้าห้านะครับบอกสถานีศาลายา อันต้อมสี่สี่หนึ่งหนึ่งทำขบวนนะครับวันนี้ อ่า เสียงอันต้อมที่จริงใจนะฮะต้องเครื่องพิวสติ๊กเท่านั้นนะฮะ ผ่านจุดตัด ซุ้มพุทธมณฑลสายสี่นะฮะ อีกสักครู่นะครับเป็นกระบวนสี่สามนะฮะด่วนพิเศษอิสระ เข้าตามกันมาติดๆเลย มาแล้วนะฮะด่วนพิเศษดีเซลรางที่สี่สามนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบค่ะขบวนรถที่จะเข้าเทียบในชานชาลาทางที่สองเป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่สี่สามรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีค่ะ
แม่ง แม่งไม่ประกาศด้วยนะฮะ อ่าเป็นแดบูผอมนะฮะ นะแม่งคือไม่ประกาศด้วยนะฮะ
ขบวนรถที่สองสามเก้าค่ะ ขบวนรถออกจากชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ
เกือบควักกล้องออกมาถ่ายไม่ทันนะครับ
รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานี
เดสรังแดบูนะฮะ คันนำเป็นสองห้าหนึ่งสี่ อ่าโอเคฝั่งนู้นมีรถฟีดเดอร์นะฮะ นครปฐมธนบุรีครับขบวนหนึ่งหนึ่งสองสี่นะฮะ อ่าขบวนที่วิ่งไปเมื่อเช้าแหละฮะ เอาปะโทมาบังซะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวสี่สามออกพอดีนะครับ เร็ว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  ว้ามาคู่เลยฝั่งนู้นเป็นหนึ่งหนึ่งสองสี่นะฮะฝั่งนี้สี่สาม เดี๋ยวส่งสี่สามไปก่อน
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่
อ่าหนึ่งหนึ่งสองสี่ก็มาก่อนเวลานะฮะ ก็กำหนดเวลาเดิมก็เวลาเดิมเวลาปกติก็จะเป็นแปดโมง ห้านาทีนะฮะแปดนาฬิกาห้านาทีนะแต่อันนี้มาก่อนนะฮะมาประมาณ นั่นแหละตอนสี่สามออกนะฮะประมาณแปดโมงนะครับ ก็รอเวลาออกแปดนาฬิกาหกนาทีนะฮะ ก็มีสายใต้นะฮะ ที่ลงสุไหงโกลกอีกหนึ่งอีกไม่ใช่อีกหนึ่งอีกสองขบวนนะฮะที่งดเดินนะครับก็เป็น รถสินค้าห่อวัตถุด่วนที่เก้าแปดห้าแล้วก็เก้าแปดหกนะฮะก็งดเดินเช่นกันนะฮะ ก็ตามกำหนด ที่ทางรถการรถไฟบอกก็ น่าจะกลับมาเดินรถตามปกติได้ภายในวันที่สี่นะฮะสี่ธันวาคมนะฮะก็ เห็นมีหลายคนมาบ่นในกลุ่มเหมือนกันนะฮะว่า จะเปิดขายเมื่อไหร่นะฮะ วันที่สี่นะวันที่สี่
สาราผสมเป็นสถานีถัดไปครับ
ตอนแรกก็นึกว่าเขาทักทายผมนะชักหวีดไม่ใช่มีคนเดินข้ามไปข้ามมาเยอะนะฮะ เยอะจริงๆนะครับคนเดินข้ามไปข้ามมาเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูนะ แปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะฮะ รถธรรมดาที่สองห้าเจ็ดนะฮะ ธนบุรีน้ำตก อันต้อมสี่สี่หนึ่งเก้า พ่วงยาวมาก
ศาลายา ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทย
แปดคันนะครับโอ้โห โอเคปล่อยสองห้าเจ็ดนะครับ ธนบุรีน้ำตก พ่วงทั้งหมดแปดคันนะครับวันนี้โอ้โห เป็นรถสายท่องเที่ยวนะฮะ ใครไปเที่ยวน้ำตกก็ขบวนนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็กลับกับขบวนสองห้าแปดนะครับ อ่า เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะฮะ อ่า เป็นรถธรรมดาที่ สองหกศูนย์ นะฮะ สองหกศูนย์ จากน้ำตกนะฮะ ไปทางสถานีธนบุรีนะฮะ เห็นไฟมาไกลๆเป็นคุณปู่แน่นอน ที อี เค นะฮะ มาแล้ว สี่ศูนย์ อะไรเอ่ย สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด หรือเปล่า ยังไม่เห็นนะฮะ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะฮะ โอ้โห คันสุดท้ายเลย
โปรดทราบที่นี่สถานีศาลายา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจเช็คสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การบินไทยแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ
All services and must forward to station. Thank you.
และเมื่อขบวนรถธรรมดาที่ สองหกศูนย์ ออกจากสถานีศาลายาไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลาตะวันตกเป็นสถานีถัดไปค่ะ
อ่า ออกสถานีศาลายานะครับขบวนรถธรรมดาที่สองหกศูนย์ ธนบุรีน้ำตกนะฮะไม่ใช่น้ำตกธนบุรีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะรอขบวนสองห้าสองอีกหนึ่งขบวนนะฮะก็ผมก็จะไปธนบุรีขบวนสองห้าสองนี้แหละนะจะไปศิริราชนะครับวันนี้อ่ะอีกหนึ่งขบวนอ่าไม่รอหนึ่งเจ็ดศูนย์แล้วนะฮะหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ต้นทางแค่พัทลุงนะครับผมมาแล้วนะฮะขบวนสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นรถธรรมดาที่สองห้าสองนะฮะสองห้าสองจากประจวบคีรีขันธ์นะฮะไปทางธนบุรีอะไรของแม่งวะอ่าเป็นอันตอมเครื่อง เอ็ม ที ยู นะฮะ สี่หนึ่งสามสองนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายาผู้โดยสารที่มีความประสงค์ขึ้นหรือลงสถานีศาลายาโปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่านนำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนค่ะ
นะ
ขบวนรถเข้าจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาที่
ผมขึ้นก่อนนะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ลาไปกับขบวนสองห้าสองนะฮะประจวบคีรีขันธ์ธนบุรีที่สถานีธนบุรีนะฮะ ก็ก่อนจากไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดมินช่องเพชรชูเรลขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ